สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs>
เอาขยะ
ตอนนี้เราเตรียมตัวนะคะ
เตรียมพร้อม เพียบพร้อมมาก
เราสิไป งานกันอยู่สารคามนะคะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง <laughs> คือเราจะไปพักก่อน1วันนะคะ มื้ออื่นก็สิเป็นงาน อยู่วงระเบียบวาทะศิลป์สำหรับน้องนุ่นนะคะ เป็นของที่เราเตรียมไว้ ทองเบสเอาขยะไปทิ้งอยู่ อันนี้เราก็ใส่เสื้อคู่ไปกินชาบูนะคะ เสื้อใหม่ชุดใหม่ <laughs> ทองเบสเป็นคนซื้อให้พี่น้อง แต่ว่าวันครบรอบเด้ เกือบกับไม่ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งเรา อย่าก็ยังสั่น ขาพลิก ขับรถได้ไหม
ได้ครับรถมันบ่ได้ใส่อะไรหรอก ขับรถมันบ่ได้ใส่แรงขา <laughs> ตอนย่างมันใส่มันก็เลยขี่
โอ้ย หนวดไม่ยาหนวดไหม
ไม่เดี๋ยวมีอยู่แม่มีอยู่
<laughs>
เย็บมันก็
ย่างกระเปียกกระเปียกอยู่บัดนี้ เอาไปใส่ยังบัดนี้
เอาไปใส่อัน
เสบียง
น้ำเป๊ปซี่
เราเสียวยังใส่บัดนี้
น้ำเป๊ปซี่ เสียงไปทางญาติพี่น้องพี่น้อง นี่จะน้ำ ลิ้นจี่
ดาวลิบจี
อันนี้น้ำ
นำทับทิม
ทับทิม พวกสไปซ์
สไป
เข้าไปหลายมือครับพี่น้อง เดี๋ยวตู้เย็นเขาเหงา ออก
เดี๋ยวตู้เย็นเหงาก็เลยเอาไปนำ
อันนี้อะไรนะน้ำลูกพีช
ลูกพีช มีแต่น้ำผลไม้แหละค่ะพี่น้อง
น้ำผลไม้ ไปถ่ายพอดีมีงานถ่าย MV นำครับ ก็เลยเอาไปนำ
เขาจะไปซื้อน้ำแข็งเทใส่บัด
เนี่ย
อันนี้ไม่ยากค่ะ <laughs> อันนี้ยานวด ของทองเบส
เจ็บแฮง
ไม่เฮ็ดทาได้ค่ะพี่คนก็ได้
ย่าง
ย่างเลยครับ ย่างมาสุดไปหมอลำกันเลย ประกาศบอกครับ
เมื่อกี้บ่ได้ไปนำตีละเมื่อวานนี่
ประกาศบอกต้องเด้อ
ย่างเอง
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยบ่ เอา
เจ็บแฮง
นวดก่อนไป
เด็ด มากวาดมาเนี่ย
ปวดตรงไหนนี่
กวาดตรงนี้
ย่างหลายเพิ่นบ่มีอั่นบอดี้การ์ดมื้อวานนี้ย่างเอง <laughs> ขาพลิกปวดขาไปแล้ว
ยัง สิได้ถ่าย MV เด้อบัดนี้
อา
อ้าย สิเจ็บ
ดอยโรงเรียนจีน
เปียกดอยโรงเรียน
เบิ่งบัดนี้ผู้บ่รู้ฟ้ารู้ฝนหยัง ท่านอน โอ๊ยคุณเหียน บิดขี้คร้าน
บรรยากาศไหม เสียงเพลงก็มี
บรรยากาศมันได้บ่น้อย มีเพลงให้ฟังพร้อมติ
เพลง
โอ้ยเพลงมันเป็นตาฟังแท้เพลงฝรั่งพู้นฝนตกมาก็เช้าพี่น้อง
ฝรั่ง
พร้อมแล้วค่ะพี่น้องเราจะออกเดินทาง
เดินทางครับพี่น้อง
ปลายทางเราอยู่ที่
เจ็บแบบนี้ไกลหัวใจครับ
จังหวัด
หัวใจอยู่นะ
<laughs> อิหยังเกาะ
หัวใจอยู่นะ
เจ็บกายซื่อมันไกลหัวใจติ เพิ่นว่าหัวใจนั่น หัวใจบ่ได้อยู่นำเจ้าของหัวใจอยู่นำธิดาพรเลาว่า
หัวใจก็ธิดาพรก็เจ็บ
<laughs> ปลายทางอยู่ที่มหาสารคามค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปรับทองกี้ซะก่อน
แต่ว่าเราต้องนอนดี
เราจะเดินทาง
เราต้องนอน
แม่นเราสิไปพักอยู่โรงแรมก่อนนะคะพี่น้อง วันที่8ไลฟ์สดกลุ่มปิดระเบียบวาทะศิลป์วันที่9ถ่าย MV เพลงนะคะพร้อมแล้วค่ะทุกคน
เบิ่งประตูอัตโนมัติแว๊บโอ้สบายเลย สบายธิดาพรเลยงานนี้
ตอนนี้นะคะพี่น้องเรากำลังออกเดินทาง ไปที่
ขอนแก่น
มหาสารคาม
เอาไปอันนั้นก่อนตัวไปที่พักก่อนแม่นตัว
ที่พักเราอยู่ไหนอ่ะ
ที่พักเราอยู่ขอนแก่นครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ที่พักเราอยู่ขอนแก่นไปกันเลยค่ะ
ไปหาทอง
วันนี้ก็พร้อมมากนะคะสำหรับการเดินทาง บ่ทันได้พักได้ผ่อนอยู่พี่น้อง
นอนข้าวเดียว
ชีวิตคนทำงานนะคะ เนี่ยเขาบอกว่าคนจะรวยเขาไม่พักกันหรอก
นอนครับ ไปรับทองกี่กันครับ พอดี
เฮานอนมื้อละหน่อย
บอกทองกี่ไว้ว่าซื้อหมูยอให้แหน่จะไปฝากไม่ออกคำครับ ก็เลย
พอดีวันนี้จะนัดเจอพี่เฟรนด้วยนะคะ พี่เฟรนนี่เป็นซ้ำเอื่อยหักเราไปเราเป็นไม่ออกคำบ้านมีเบสนะคะ อย่างเราก็ซอยเรือเขาตลอดบ่ได้เว้าได้จากันนะคะไปซื้อหมูยอไปฝากเพิ่นจั่งเด้ เมื่อคืนก็ขอบคุณสำหรับมาลัยออนไลน์นะคะ พี่ๆที่มอบให้เนาะ หลายๆบาทหลายๆสตางค์ค่ะพี่น้องเฮาก็ได้พอได้ใช้ได้สอยแต่ละมื้อนะคะ พี่น้องขอบคุณนะคะหลายๆที่มอบให้เราสองคนขอบคุณที่รักและเมตตา นะคะ พอดีว่าเฮาก็นุ่นก็สิได้ซอยอันผู้ ติดโควิดอยู่นะคะพี่น้อง
มีปวดขาครับพี่น้องขับรถกันฮอดบ่ดอก
เดี๋ยวเขาขับให้
ขอนแก่น พยายามกดค่อยๆกด
เอาไม้เข้าคาใหม่ไหม
ไม่ครับ เขาอยากให้ที่รักพักผ่อน
โอ้ย ควายควายควายมันคือตัวใหญ่แท้ไอควายตัวดำ
โอ้ ค่อยหน่อย
มันว่ายังก็
สมมติเธอนอกใจ
มันว่ามันออกใจ
เออ
คือแบบปลุก
เดี๋ยวนอนเนาะ เขาปลุกเธออยู่เธอหันมาหา โอ
ไม่
้
ปกติเธอฝันอะไรเธอจะปลุกเขา
กระปุกเกิดนี่กระปุก อันนี้เขากระปุกเขาก็ว่านุ่น
เอาเขาคือไม่รู้
เขาว่าเธอนอกใจเขาเลย เธอเขาฝันว่าเธอนอกใจเขาเลยไปหาว่า เออ
<laughs> เขารับเหรอ
รับลึกแย่งเจ้านะ
เอาเขาก็ไม่รู้เลย
ใช่เขาก็เลยไม่อยากกวนก็เลยนอนกันนอน
นอนแบบไหนฝันแบบไหน
ฝันว่าเมื่อคืนนะ เธอก็ไปกับผู้บ่าวเดี๋ยวเธอบอกกันเห็นรอ ก็เขาอีก
เออยังไงบัดนี้
เออแต่เขาก็บอกว่าเอ้า อันก็ยังสิไปงานนำกันอยู่วงมื้ออื่นเขาว่าซี่ว่า
อ่า
แต่เขาจำแม่นนะ ก็สิไปงานนำกันอยู่มื้ออื่นเขาว่า บอกกันนั้นนะมันก็เลยว่าเอ้าสรุปจั่งใดเธอน่ะก็บอกว่า อัน สงสัยเออแม่นอยู่สงสัยข้อย ติดมาจาก EP 7เมื่อคืนบ่จัก
เออ
เออ ว่าเธอก็บอกว่า ข้อยบ่ได้เลือกเจ้าเลือกเอง
คือเก๋มาฝัน
เออทั้งๆข้อยเป็นคนบอกเลิกเขาเมื่อคืนเด้ อยู่ในละครพี่น้องข้อยเป็นคนบอกเลิกธิดาพรเว้ย บาดนี้ตกมาแลงสิเขาบอกเลิกข้อยที่บาด โอ้ย
สิมาฮักมาห่วงน้องยังตอนนี้มา
อืม โอ้ย แต่ว่าเมื่อคืนเอาข้อยเฮ็ดหน้าเออเนาะว่าตื่นขึ้นแต่ว่าสำบายใจที่ญ้อนตื่นขึ้นแล้วมันสำบายใจโอ้มันความจริง ที่เรียกใจแบบแป้วเว้ยเขาเจ้าสิมีคนใหม่
เขารักเธอคนเดียวนั่นแหละที่รั
สาวไกล มันแม่นเด้อ
ก เขาไม่
ผู้ใดทักมาจีบธิดาพรต้องผ่านทองเบสก่อนครับ
สนใจที่รักหรอก
ครับ เฟซธิดาพรทองเบสเรียนหลายกว่าธิดาพรอีก
ที่สุด
ที่สุด ผู้จัดการเนาะ จัดการทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงิน
ที่รัก <laughs> ยัง
จัดการทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเงินมันบ่ให้จัดการเลย <laughs> อ๋อ
เขาก็บอกที่รักแล้วไงว่าถ้าจะใช้ก็ขอเอา
ไม่ใช่เขาก็ไม่ได้ใช้ไง แต่เขาจะใช้เขาจะสิขอแต่ก็ส่วนมากก็บ่ได้ใช้เดะ
ใช่ ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้
เออ ไม่ใช้เลยแบบ ธรรมดาก็แบบ จ๊อกๆแจ๊กๆใส่นำกัน
อืม
จ๊อกๆแจ๊กๆ
ใช่
เข้าเซเว่นสวิตจั่งซี้จั่งได้ใช้ แต่ส่วนมากซื้อหยังก็บ่ได้ใช้ เพราะว่าบ่ได้ซื้อนะมันบ่อนุมัติก็เลยบ่ได้ซื้อ <laughs> บ แม่นมันบ่มีแนวซื้อ ซั่นเด้
เพิ่นเพิ่งได้ใช้เงินไปพี่น้อง วันครบรอบก็ไปได้เสื้อมา6ตัวเกิบมา2คู่กางเกงอีกตัวหนึ่ง
อันนั้น
อะไรอะไรอีก
คือได้ใส่
แค่นี้เนาะ
น่า เกือบคู่หนึ่ง
เออพอ
เกือบคนละคู่
พี่น้อง เราบ่ต้องใส่หลายเราหาให้หลายๆใส่น้อยๆ
แม่นหาได้หลายใส่ได้หน่อยครับ
แม่นช่วงเราต้องประหยัดช่วงโควิด
มันบ่แม่นว่าหาได้หลายใส่น้อยเราหาได้หลายอยู่แต่ว่าเราบ่มีเวลาใช้
แม่นเรา
เออ
บ่ทันได้มีเวลาใช้เงิน
ต้องว่าจั่งซี้
นะคะพี่น้อง
เอาสิ หาเงินจนขอบตาดำเลยพี่น้อง
ไปเอาทองกีบก่อนพี่น้องว่าเราหอดอยู่
อันท้องกี่
แล้วทองกีบพวกหมูยอของเขา
ท้องกี่แล้วจอดอยู่ร้านค้าบ่ซั่น เดี๋ยวๆเอาอันนี้มาฟังทางผีเด้อ ร้านนี้เขาเจ้าขายน้ำแข็งบ่กี้
สวัสดีครับผม ขายอยู่ครับ
เอาน้ำแข็งง่ายเด้ออยู่ในหั้น ไปลงไปจักก่อนก็ได้ บัดนี้ตัวจะขึ้นมาฟังน้ำผีเด้อ
ทองกี
มาเต็มหันลาม
เอาจาก5 บาท10 บาทนั่นละ
แบบก็น่าจะบาท
ดูร้านค้าก่อนพี่น้อง
อันนี้ร้านน้องมานั่งมักนั่งประจำเป็นร้านตอนนั้นครับเป็นร้านหยังครับ
พวกก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยว
น้องมานั่งถ่าตลอดเนี่ยมาครับ ตอนนี้ก็ครบแก๊งแล้วนะคะทุกค
โอเค
น
แกงแล้วครับ
แล้วพี่น้องเขาที่ถนนครับผม
ตอนนี้ครบแก๊งพร้อมเดินทางค่ะพี่น้องสามสหายไปไหนไปกัน
ลุยครับ
ลุย
ลุยบริเรียนเมื่อกี้
กีครับ เพิ่งสอบมาเมื่อวานครับ
บ่ได้เรียนบ่มื้อนี้
นี่ก็สอบอีกวันที่9ครับผม
โอ้
สอบได้หรือได้สอบ
สอบในสอบครับ
โอ้ยพี่น้องบรรยากาศดีค่ะพี่น้อง นี่
วันนี้ฝนตกปรอยๆครับพี่น้อง
บรรยากาศดีแห้งนะคะว่าแต่น้ำประท่วมกับพ่อนั่นแหละ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นั่นแหละ
กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทองเวททับถนน ช่องนุ่นน้อย Official ช่องทองกี้ทับถนนด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนอยู่ดีไม่แห้ง
ขอเดินทางก่อนครับพี่น้องครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงขออนุญาตเดินทางก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ